Canva เปิดตัว Magic Studio พอแล้วเถอะ AI ที่ใช้งานยาก เขาบอกว่าถ้าเราใช้แอป AI ตัวอื่นเนาะหุยต้องจำ prompt ต้องจำวิธีการใช้ต้องนู่นต้องนี่ Canva มีเป็นร้อยฟีเจอร์ครับ ถ้าต้องจำทุกอย่างมันก็ยากมากๆเลย เข้ามาถึงครับ แท็บที่เราเคย search เนาะมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นแท็บของการ prompt ครับ เราเขียนไปเลยว่าเราอยาก prompt อะไร ถ้าเราจะทำรูปมันง่ายดายกว่าเดิมมากๆ เราพิมพ์ prompt ไปนะครับว่าอยากได้ Instagram Post เกี่ยวกับอันนี้เนาะ เราสามารถใส่รูปเลือกแบรนด์เลือกสีของแบรนด์เราได้ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนทั้งหมดโดยการใช้สีของเรา แล้วก็ใช้รูปที่เราโยนเข้าไปด้วย ไม่ใช่แค่รูปนะครับ วิดีโอก็ใช้ AI ได้เนาะ เรียกว่า Magic Design for Studio นะครับ เราจะทำคลิป Happy Birthday น้องในทีมเนาะ เราอัปโหลดคลิปนะครับลงแพลตฟอร์มไปนะครับ แล้วพิมพ์ prompt เนี่ยว่าอยากให้วิดีโอเป็นแบบไหนปุ๊บ มันสร้างออกมาเป็นวิดีโอเลือกเพลงมาให้ด้วยเลย และใส่คำลงไปให้ด้วย มี First Draft การทำวิดีโอได้อย่างง่ายๆเลย ไปสไลด์ครับ จริงๆ ฟีเจอร์นี้ทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่มันเปิดใหม่แล้วน่าสนใจถูกใจผมมากคืออันนี้ครับ อันล่าง สมมุติเราทำสไลด์เสร็จ เราจะทำ manual slide หรือใช้ template ก็ได้นะ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันเรียกว่า Magic Animate นะครับ ง่ายๆคือ Magic Animate นะครับ สแกนทั้งหมดปุ๊บ มันสร้าง transition และ animation ของ Object แต่ละ Object ในสไลด์ ออกมาให้สวยเหมือนสไลด์นั้นเป็นวิดีโอแอนิเมชันเลย ชอบมาก Keynote และ PowerPoint เราต้องไปกดจิ้มทีละ Object กันเองเนาะเสียเวลาโคตรๆ ใส่วิทยากรแบบผมนี่หวั่นไหวมากๆเลยครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์อัปเดตที่เขาเคยทำมาแล้วเนาะ ฟีเจอร์ใหม่เรียกว่า Magic Switch นะครับ ง่ายๆเลยคือทำเป็นสไลด์ปุ๊บ เราสามารถเปลี่ยนมันไปเป็น doc เปลี่ยนมันไปเป็นงาน Instagram Post เปลี่ยนมันไปเป็นวิดีโอ คือมันเปลี่ยนร่าง format จาก format หนึ่งไปอีก format หนึ่งด้วยการใช้คอนเทนต์ CI หรือทุกอย่างเหมือนเดิมได้เลย นอกจากนี้มันยังเปลี่ยนภาษาได้ด้วยก็คือทำเป็นภาษาอังกฤษ เราสามารถแปลไปเป็น 50 กว่าภาษาที่ Canva รับรองได้ด้วย ภาษาไทยก็ได้ด้วย และก็ยอมไม่ได้เพราะว่าคู่แข่งอยู่ในตลาดเยอะมาก ก็เลยทำออกมาชนเกือบทุกเจ้าในตลาดเลย อันแรกเรียกว่า Magic Grab นะครับ คืออะไรเหมือนที่ Google เปิดตัวไปปีที่แล้วเลยก็คือ เลือกรูปผู้หญิงปุ๊บ ลากไปอีกโซนหนึ่งสามารถ generate รูปขึ้นมาได้เนาะมันก็ gen background ใหม่ขึ้นมาให้นะครับ ง่ายๆ คือมันย้ายตำแหน่งคนได้แหละ แล้ว background มันก็จะเติมให้ ถัดไปเขาเรียกมันว่า Magic Expand นะครับ Adobe แล้วก็ Midjourney ทำได้แล้วเนาะเขาก็เพิ่งทำได้นะครับ ต่อขาต่อแขนเนี่ยผมเคยรีวิวไปในหลาย ๆ ตัวแล้วเนาะ อันนี้คล้ายๆ Adobe เลย แต่ผมรู้สึกว่ามันเท่กว่า Adobe มันเรียกว่า Magic Morph นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Text หรือไม่ว่าจะเป็น Shape ก็ตาม เราพิมพ์ prompt ลงไป เช่นอันนี้คำว่า pop ช่วยเปลี่ยนให้เป็นรูปบอลลูนหน่อย มันก็จะเปลี่ยน pop ตัวนี้ให้เป็น P ที่เป็นรูปบอลลูนให้ อันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลย อีกอันนึงเป็นฟีเจอร์เก่าที่เขาเปิดมานานแล้ว แล้วก็ใช้ฟรีด้วย Magic Edit นะครับ ก็คือเลือกจุดนั้นปุ๊บ แล้วพิมพ์ prompt ไปว่าเปลี่ยนกระเป๋าสีเขียวอันเนี้ยให้เป็น fake fur ขนปลอมสีส้มยาวๆหน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ให้ หลายๆ อันมันเปิดมาแล้วเนาะแต่มันมากรุ๊ปรวมกันเรียกว่า Magic Media ง่ายๆเลยครับ คือไป co กับ Runway ML เนาะสาย Text to Video นะครับ พิมพ์ text ไปปุ๊บ เราสามารถสร้างเป็นวิดีโอขึ้นมา 4 วินาที 8 วินาที แล้วเอามาใช้ในงานของเราได้เลย นอกจากนี้เขาก็ยังบอกว่ายัง partner อยู่หลายตัวด้วยทำเสียงได้ด้วยทำภาพด้วย ภาพก็ co กับ DALL-E ของ OpenAI เนาะกับของ Google Imagen นะครับ แล้วก็ยังมีเสียงสังเคราะห์มีอวตารสังเคราะห์ได้อีกด้วย เรียกว่า Partnership กับ AI ทุกเจ้า แล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นตัวการที่ทำให้งานดีไซน์สามารถออกมาได้ง่ายมากขึ้นผ่าน Canva Canva Doc ตัวแรกที่ออกมาตอนนี้ก็อัปเกรดฟีเจอร์หนึ่งชื่อว่า Magic Write นะครับ ก็คืออะไรมันคือถ้าแบรนด์ของเราเนี่ย เราเขียนงานเสร็จแล้วนะ แล้วถ้าแบรนด์ของเราเนี่ยชอบใช้เสียงแบบ playful มีความแบบสนุกสนานเนาะ แล้วมักจะสื่อสาร big idea แบบสั้นๆ ง่ายๆ simple way อย่างเงี้ย เราสามารถเอา voice ของแบรนด์หรือสำเนียงการพูดของแบรนด์ของเราอะครับ ตื่นเต้นสนุกหรืออะไรก็ตามที่แบรนด์เราเป็นเนาะมาใส่เพื่อบีฟแล้วเปลี่ยนการเขียนงานทั้งหมดของเขาอะครับให้มันออกมาตรงกับ voice ของแบรนด์ได้ ฟีเจอร์ทั้งหมดนี้มาพร้อมกับ AI ที่ใช้และปลอดภัยหมายความว่าเขามีปุ่มเปิดปิดด้วยว่าจะอนุญาตให้ Canva ใช้คอนเทนต์ของเราใน Canva ไปใช้เทรน AI หรือเปล่า ถ้าไม่อนุญาตก็ปิดได้ Facebook ก็ทำได้นะ แต่ซ่อนปุ่มไว้ลึกลับซะเหลือเกิน น่าจะเอาข้อมูลเราไปหมดแล้วแหละ ที่สำคัญถ้าเราใช้แบบองค์กรเนาะแอดมินก็สามารถเปิดให้ access ได้นะครับว่าฟีเจอร์ไหนหมวดไหนจะให้ใครเล่นได้บ้าง ฟีเจอร์ไหนจะให้แค่แอดมินเล่นเท่านั้น สามารถ setting หลังบ้านได้ สุดท้ายครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดใน Canva คือเวลาเปิดตัวมาปุ๊บใช้ได้เลย ไม่ต้องรอทำมาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะแล้วก็ให้คนสามารถลองเข้าไปใช้ได้เลย แต่บอกไว้นิดนึงว่าครั้งนี้นะครับ Canva ไม่ให้ได้ใช้ฟรีนะครับ สังเกตว่าส่วนใหญ่จะติดมงกุฎสีเหลืองที่เขียนคำว่า Pro เนาะแปลว่าคนที่จ่ายเงินแบบ Pro เท่านั้นนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ ถ้าใครมีฟีเจอร์ Pro อยู่แล้วไปลองเล่นกันได้ คิดว่าน่าจะทำให้งานดีไซน์ของคุณง่ายดายมากขึ้นแน่นอน Canva บอกเลยนะครับว่า AI ของ Canva ไม่ได้มาดีไซน์แทนเรานะครับ แต่จะมาช่วยทำให้ workflow การทำงานดีไซน์ของเราง่ายดายมากขึ้นกว่าเดิม เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ใครเป็นคนที่ต้องทำงานดีไซน์อยู่แล้ว อย่าลืมไปลองกันนะครับกับ Magic Studio ของ Canva